กินแล้วแก้คือกันกับเจ้าวะ
บ่ครับ
บ่กินแล้วสูงกันวะ
ครับ
แม่นบ่เพียวอ้าวผักยำมึง
ไม่หยังเลยโอ้ย
เว้ากันอยู่ดีๆแม่นมันขึ้นมาเอากาแฟเขาเดี๋ยวนั่งหลับแล้ววะนี่แม่มึงไปสร้างหยังคือบ่หลับบ่นอน
กาแฟครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยกาแฟกินแล้วแก้คือกันกับเจ้าวะ
บ่ครับ
บ่กินแล้วสูงกันวะ
ครับ
แม่นบ่เพียวอ้าวผักยำมึง
ไม่หยังเลยโอ้ย
เว้ากันอยู่ดีๆแม่นมันขึ้นมาเอากาแฟเขาเดี๋ยวนั่งหลับแล้ววะนี่แม่มึงไปสร้างหยังคือบ่หลับบ่นอน
โอ้ยมาขึ้นนะโว้โว้ตัวแย่คนละศูนย์หลาย
พักกันนอนจักคนในห้อง
สามคนแล้ว
บอกแล้วว่านอนผู้เดียวมันจะหลับดี
เขาสนิทรับแต่2 ทุ่มพุ้น
แน่เจ้าของแม่คือบ่หลับบัดนี้
แต่ว่ารับมาขึ้น
กูว่าแล้วยังกินไอ้ยังก่อนตาแรดตาแรดนั่น
กระสู้เพราะนั่นแหละมาขึ้น ค่อยกินขวดนึงก็ใช้ซีมาขึ้นนี่
ปกติเขาให้จิบเอาแม่นบ่
อืม
เออโดนๆชั่วโมงหนึ่งมันจะสิเบิด
อืม
อันนั้นชั่วโมงละ3 ขวดเนาะโอ้ยเห็นอยู่ตัวเขาแดด
ขึ้นเนี่ยแต่ว่าความ
เห็นบ่
กันได้ยัง
เห็นเขาแดดบ่
เขาแหลกนี่นี่ โอ้ดีดนะบ่
หัวตกหมอน
อืม
นอนกับว่าหลับด้วยกันเหมือนกัน
ที่
5 ทุ่มจังหลับ
5 ทุ่มขึ้น
คุยกับพี่น้องท่านฟังสปปลาวอยู่
พี่น้องสปปลาวก็โทรมาบ่
ผมมาเมื่อคืนแต่ว่าเพิ่นอยู่พุ่นนี่เพิ่นอยู่สหรัฐ
มาแต่ไหนยาย สหรัฐพุ่น
เพิ่นไปทำเพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจอยู่
โอ้พี่น้อง
คุยกับเราเกือบชั่วโมงนะ
พี่น้องทั้งลาวนี่ไปอยู่สหรัฐหลายตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองหลายได้ยาย
เขาที่จำได้
อ๋อตะกี้ผมก็อยู่แถวนั้นตัว
แต่สงครามเนาะ
บ่อยู่แถวบอระบือ
ว่าแล้วถือลูกธนูเขาเนี่ย
บ่ระเบิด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 
ระเบิดบ่
ธนูตอนนี้มันจุดเก่าทั้งสี่
เอาเฉียดแล้วชิวไป
อ๋อเสียชุยไปนี่
ชุยไป
เมื่อคืนหนึ่งคืนหนึ่งฟ้ามาใครรับคอนดีแจ้งละฝันแม่ยาย
เออ
ว่าโรงแรมนอนดีแล้วพี่น้องเด้ออันนัมเบอร์วันเมืองเลยนี่
บ่
ฝันว่าจะใส่ซอกข้อผู้สาวแต่มันฝันดีขนาดตื่นจากฟองของน้ำ
บ่
ทดแป้นก็ตื่นขึ้นข้องัดบานเก็ตดุงเสียหลัง
ไง
ใส่ซอกครับละเมอไปเนี่ย
ฝัน
เออ
คิดว่า
เออ
หรือละเมอ
ละเมอ
โอ้ยคิดหลายเป็นจันเหรอไม่ใช่ได้กินกาแฟง่ายบ่ดี
กาแฟบ่นี่
เพราะว่ากาแฟมันนั่น
กาแฟบาบุดกินบ่คือหมูได้ย่าย
เป็นอย่าง
กินปุ๊บนี่แข็งปั๊บบ่ได้ระวังได้เจ้าบ่มีหม่องลงได้ที่กล้อง
อีหยังแข็งอีหยังแข็ง
ฮะ
ตา
สวัสดีพี่น้องป้องป่ายพี่น้องเมืองเลยเห็นเอามาเมืองเลยบอกภาษาเมืองเลยแม่ยาย
ฮะ
บอกภาษาเมืองเลยฮะแนว
อยู่เลยนี่วะ
อืมอยู่เลย
อ้าวว่ามันจะสื่อบ่ได้แทนมึงเลยตัวเนี้ย
อืม
มาฮอดเมืองเลยแนวมากินแก้วบ่อง เมื่อคืนนี้มีแก้วแมงดา
อืมแก้วแมงดาใส่มะนาว
แซ่บให้แซ่บหวา
อืม
เมื่อคืนนี้นะแกงเห็ดนะ
อืมพอกินสองตอน
เป็นยัง
บ่ได้ย้ำเลยฮะแนว
เป็นยัง
มันไล่ลงคอแฮนดินมันมืดนะ
โอ้แต่ว่า
ตรึดรุดรุด
แต่ว่าคนย่ำเมื่อคืนเนี้ย
เป็นไงขาแค้วดีปะ
บ่เป็นสั้น
คือว่าแต่ซัก
มันถือเหตุค่านั่นเนี่ย
มันเป็นยัง
โอ้ซาลินนะ
<laughs>
ทั้งโคมทั้งซาเนี่ยนะ
อื ม
เมื่อคืนนี้นอนรับดี
อืม
อยู่ที่อย่างก่อนน้ำมือวัน
นัมเบอร์วัน
น้ำมือวันโอ้ ลูกจะเขาจะมาเส้นเนี่ยจะกลับ
ต้องไปเส้นที่ไปเมื่อคืนนี้ให้แนวจะมาเส้นไหนนะ
โอ้ โอ้ไกล
ใช่
กูรัดออกมาทางวัดไง
หัวยันพี่ล็อก
โอ้ยข้ามสะพานติดต่อเนี่ย
ขาเดียวฮอตนะ
โอ้ย4 กิโล
มันใหญ่ให้ท่ามเนี่ยใหญ่มันอีป้องอีกบ่แค้วฮะนะ
แล้วซาด
เอ้ามันคือแต่น้ำแต่น้ำเขาแค้วมันรุดลอกมาใหม่ได้อยู่นะ
แล้วซาดมันเป็นเด็กน้อยนะมันเท่าแล้ว
แล้ว <laughs> เอาว่าเท่านี่จะมันเท่ารอบสองตัวละแม่เท่ารอบสองดิว่าเป็นได้หน่อยรอบสองแม่
ฮะ รับสอบ โอ้ยเขาก็ว่าผมจันนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ทันได้น้อย
<laughs> เมื่อคืนคือจังอองตองบัดประมาณสาวบัดเท่าแล้วนะยายเนาะ
เขาใช้เขาสิว่าอีกจืนนะ
เออ
เออคันที่แจ้งตัวธรรมดาไปท่านก็ไม่มีใครหู้นะ
แล้วเลยงวดก่อนอย่างนี้ครับว่าไปขับรถแต่งตัวธรรมดานี่ไปเจอด่าน
โอ้ย
เขากับปรับกว่า200
ไปบอกเขาว่าผมยายจืนกันฝากคอยายจืนมากผมก็ว่า
<laughs>
เอาคือเขาเลยเจ้าของผิดกฎจราจรก็ได้
เออนี่คือความเป็นธรรมชาติของ ผมเบิ่งยายจืดตั้งแต่ผมได้หน่อยพี่น้องครับ
ฮะ
เบิ่งตั้งแต่หน่อยผมได้ยายเบิ่งเจ้าเนี่ยโอ้ยมักหลายศาสตร์และศิลป์ด้านนี้พี่น้องเขาผมสิมาคาแรคเตอร์เต๋าอีสานที่คักๆเลยหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ปอสวดลวด พ่อใหญ่ปอนี่กับยายจืดสิไปทางเดียวกันเลยแบบเสียงหน่อยๆนี่ มักแห้งเออนะฮะพ่อใหญ่ย่องพ่อมากเลยบ่
เพราะว่า โทรมา
วางได้
บ่รับ
บ่ครับเจ้าก็ทาไงเถอะละยาย
จังนี้รับเท่านึงชวนเฮาไปอยู่นำบ่นี่แม่
ไปว่าบ้านนี่
ไปแม่มันหยัง ตายแล้ว
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เพราะว่าบ่ไปดอกพ่อเอ้ยซั่นดอก
เออ
เออไปก่อนว่ามันเป็นจังได๋ว่าซั่นยากบ่ซั่นโอ้ยยากหลายเด้อซั่นสิมาบ้านก็มาบ่ได้บ่นะ
อยู่ยงเนาะ เขาแหลมผมบ้างสิละบ่รับสายดิ
อืม
บ่กล้ารับสาย
บ่แต่ว่ารับอยู่มีแต่ส่วนไปอยู่นำมาเป็นหมู่แน่เป็นที่ปรึกษาบ่
อืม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 
เอาให้พวกเจ้าพากันเฮ็ดเอาเลย
อืมอืม
แม่ดำ
อืม
ไปถามว่าแม่ดำอยู่ไหนว่าซั่น
พี่แม่
เออ
ครับ
แม่ดำโอ้ยแม่ดำเราเฮ็ดบุญหลายว่าซั่น
ครับ
เออแม่ดำเราเฮ็ดบุญหลายประมาณได้ปีกว่า
ครับ
ก็เริ่มมาเกิดแล้ว
เออมาเกิดแล้ว
มาเกิดแล้ว
อ๋อ ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่ยงเรา
อุ้ย ฮะ
บาปหลายเลย
วางซะ
โอ้ยมันธรรมดาเลย
เราดังไรเฮ็ดจังได๋ยาย
ฮะ เฮ็ดนี่แล้วแนวเขาเจ้าห้ามนี่แหละ
ไม่หยังเรา
แนวใดที่เขาเจ้าห้ามไปเฮ็ดน่ะคือมันบาปเลยเด้
อาทิเช่น
เอาก็ เมียเขาแน่ ฆ่าสัตว์แน่
เออ
ขี่ตัวแน่
เออ
สะสมมาจนว่า70 กว่าปี
เออ
ออกจากท้องแม่มากกับบาปแล้วเด้
อ๋อ
แง่ออกมาจากท้องแล้วบาปแล้ว
อืม
เริ่มบาปมาแต่เกิด
ครับ
อ่อยว่าฟังเลยโอ้เช้าละ
อันนี้ บ่แม่นย่งบ่แม่นพยงของทีมเฮาคนละย่งบ่
โอ้ยคนละโยงว่าได้ว่าคุณพ่อใหญ่ยงตายเลย
<laughs> พี่น้องครับปุ๋ยดีปุ๋ยง่าพี่น้องครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อนี่คือบ้านไร่ไทม์นะครับดีเจอโกกรุ๊ปนะครับผมโมเนียพี่น้องครับบ้านไร่ไทม์
ดีเจยังเกาะ
ดีเจโกกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปอโกโกกรุ๊ปวันนี้เจวุฒินั่นละเอาดีเจวุฒิ
โอ้ยก็ว่ากันเนี่ย
หัวจักบัตถีบได้
อันนี้
ใส่เข่าใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่ป่าใส่หมูใส่หมางามเบ้อ
ใส่ไปยังจืนงามวะ
งามเหมือนกัน
เอามาจะคำเลยจ้ะ
นี่แขวของโป้งข้างเอาใส่แขวนี่ก็ขึ้นโป้งงอกเลย
นี่
นี่นี่
สอบอะไรเหรอ
เฮ้ยบ่เกิน180
สอบใส่แก้วเนี่ยอันปุ๋ยใส่แก้วเนี่ย
ยุ อืม
ปาดปุ๋ยดีปุ๋ยงามใส่แก้วเกิดงอก
ใช้แขวก็งอก
มึงเหมือนนี่กลับไปบ้านแม่สิจำว่าได้เอาแก้วมันจะใส่เท่าเอาไปเป็น
การที่จีวุฒิมา
คนไปไล่ท่ามบ่
อะไรท่าม
คนไปไล่ท่ามคนไปใส่ปุ๋ยดี
แต่ว่าคอยรู้สึกว่าแม่บักไอ้เราสิบ่ต้องการให้เจ้ามีเขียวดอกใหญ่เพราะว่าเราสิให้เจ้าหลอกหัวเราไป
ลงไปก็มาอยู่เลย ก็มันลวงแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นว่าจะได้กินง่ายบ่กาแฟนั่น
หยาบว่าสั้นละกินก่อน
เป่าแน่มันสิฮ้อน ครั้งนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับยายยังเรา มันเป็นยังมันฮ้อนบ่
ลืมเป่าเกือบมันใกล้ โดนพ่อกันเยอะพี่น้องตั้งแต่
ครับ
สมัย3 ปีเดียว เนาะ3 ปีคือสมัยใดเด้
3ปีสแมนครับ
คันเป็นเด็กน้อยก็หัดยาง
หัดยาง
ตอนพ่อกันไปดูไปร่วมงานกัน
เอา ครับ
นี่ครั้งแรกไปพ่อกันอยู่ทั้งเวที
อยู่
ตอนแต่งหน้าแต่งตาบ่เล่นน้ำกันจนแล้ว
ประสบการณ์ครั้งแรกอาจารย์เป้ครับผมเจอยายเจือนขึ้นตั้งหาดเลยตั้งกันมวนมาเดี๋ยวรับไปล่างโตล่างนาแล้ว
พ่อ หน้าอะไรตามานั่งกินข้าวน้ำกัน
เจ้าภาพสีซื่อเนื้อไม่ก้อยผมก็ล่างนาแล้วพวกนางพุทธมาหายายเจือน
เพื่อนว่ามันไปเป็น
ลักกันนั่งอยู่ตรงนาข่อยข่อยบ่จักเราบ่เห็นตัวเราเนาะนั่งคุยกัน
เรียนแล้วนี่เรียนทั้งเวทีแล้ว
เรียนรู้แล้วผมก็นั่งอยู่นี่ลักกันนั่งอยู่นี่คุยกันนนเติบจนสิแล้วบัดสิเมื่อกินลาบเป็นอิ่มเอ้ายายจืดก็นั่งมากเสียเฮ้ยนั่งหัวอยู่ หมูเราบอกกันนี่แน่ยายจืดนั่งอ๋อ จำเราบ่ได้
ว่ามันก็เป็นอปพล
โอ้แล้วบอกพอแล้วซุ่มจางคือสอหอใหม่เนาะ
ใส่ชุดเป็น
ค่อยเราเลี้ยวเอ้ายายจืดมันเป็นเล่า
นาย
มันไม่เล่าเมื่อหรอบ่เฮ้ยแล้วก็นั่งมาเสียนั่งหัวอยู่ตนาก่อนจำบ่ได้เอาขอเอาบอกต่อครูบาอาจารย์
ครับผม
ขอแบบตกหล่องไม่ยี่วันดำเนินจังไหนได้ไหม
ฮะ
จังหน่อยนะ
ไอ้ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงคำเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกหอดของไผ่ฟ้าเป็นสีครึมแก้หัวใจน้อง
ตกหล่องพี่น้อง
ห่วงเต้เป้
บ่อยแล้วไอเรียกงานนี่นี่
โอ้ เจอเป็น เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะมันสิเบิดหมูมันสิเบิดหมูก่อนมันสิบ่ได้เด่นฮะ
ใช่ใช่ แค่มาเด้อมื้อนี้
บ้างไหน
มีโอกาสลูกต่อเดี๋ยวมาหาให้ทายน้ำในเด้อยายเด้อ
ทายหยัง
ทายจังสิเอาเนาะไอ้เนี่ยเก็บเอารถตัดแต๊ดมนุษย์ปุ๊ดๆไปนี่แล้วยายเด้อ
เอา โลดมีโอกาสแต่ว่าไม่ไงบ่มีผู้จับกล้องให้บ่ต้องขายหัวปล่อยมันละมือ2 มือ3 มือต่อคลิป
ไม่ยังเหรอท่าน
เอาไว้ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวจังคุยกัน
ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายพี่น้องเด้อนะครับเจ้าหน้าที่เหรอหัวหน้า
ครับ 6 7 8 9 10โอเค
เก้าเก้าแล้วครับผม ห่วงแต่แฟน ไปทางงานเดี๋ยวเวลาแล้วเฮาบัดนี้สู้
ฮะ เอาตัว
ใจตัวบัดนี้ไปน้องครับไปเด้อพี่น้องเด้อไปงานก่อนดีเจบุญเราจะจมไปแต่ว่าเมื่อนี้มื้อไหนครับตอนเราขาวสวยผดเอาดอกเจี้ยงแล้ว
อีหยังก่อนเขาเสียเพราะไหนไม่นุ่งมัน
เดี๋ยวลงไว้ไง
เอาคนจะได้ถอดชุดได้หรอ